ก็เลยเรียกว่าอุปกิเลสไปหรือว่าสังกิเลสไป เป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะต้องเศร้า นะแล้วก็หมอง <laughs> ในที่นี้คำว่ากิเลสนะครับท่านก็พูดชัดเจนแล้วว่าเป็นเหตุให้จิตลำบากคือเดือดร้อนหรือเบียดเบียนจิต ถามว่าก็อกุศลธรรมหมวดอื่นๆมีหมวดอาสวะเป็นต้น แต่ละหมวดไม่ชื่อว่าเป็นกิเลสหรอกหรือท่านจึงได้กล่าวหมวดที่ชื่อว่ากิเลสเป็นอีกหมวดหนึ่งต่างหากอย่างนี้ แถมสำคัญก็ขอให้ทราบว่าคำว่ากิเลสนั้นเป็นคำเรียกรวม เพราะว่าจะเรียกว่าสังโยชน์จะเรียกว่านิวรณ์จะเรียกว่าอุปาทานเป็นต้น ทำพวกนี้ก็ล้วนแต่เบียดเบียนจิตทั้งนั้นที่จะไม่เบียดเบียนจิตไม่มีเพราะฉะนั้นเป็นกิเลสหมดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นในตำรานะท่านจึง พบเป็นประจำอย่างนี้ว่ากิเลสทั้งหลายมีนิวรณ์เป็นต้นกิเลสทั้งหลายมีอาสวะเป็นต้น ก็เป็นอันว่านิวรณ์อาสวะเป็นต้นนะก็เป็นกิเลสนั่นแหละไม่ใช่ไม่ เป็นอื่นไปจากกิเลส ทีนี้คำตอบจะว่ายังไงเมื่อทวงถามมาอย่างนี้ ตอบว่าแม้หมวดอื่นๆที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดก็ชื่อว่าเป็นกิเลสนั่นเที่ยว เพราะล้วนเป็นเหตุทำจิตให้ลำบากหรือว่าเบียดเบียนจิตเป็นสภาวะทั้งนั้น เพียงแต่ว่าแต่ละหมวดมีอาการที่ทำให้ลำบากแตกต่างกัน มันเป็นอย่างนี้ทำให้ลำบากโดยประการนี้ ก็คือกัดขวางกลางกั้น กุศลเขาก็เรียกว่านิวรณ์ ทำให้ลำบากโดยประการนี้คือ ตรึงสัตว์ให้ติดอยู่กับภพต่อภพเขาก็เรียกว่าคันธะ ในอย่างนี้นะเป็นต้นนะครับ ทรงอาศัยอาการที่ทำให้ลำบากแตกต่างกันเหล่านี้จำแนกกิเลสเหล่านี้เป็นหมวด เป็นประเภทต่างๆ กันเช่นว่ากิเลสบางอย่างทำจิตให้ลำบากโดยอาการที่ขัดขวางกลางกั้นกุศลที่เป็นไปเกี่ยวกับฌานเป็นต้น แต่กุศลนั่นเป็นไปโดยประการอื่นกิเลสพวกนี้เกิดขึ้นมาขัดไม่เรียกว่านิวรณ์นะ เดี๋ยวก่อนอยากจะถามท่านทั้งหลายสักนิดหนึ่งนะครับ คน อยากไปสวรรค์นะครับ ความอยากนั้นเป็นกิเลสไหม เป็นกิเลสนะอยากไปสวรรค์ พออยากไปแล้วทำยังไงถึงจะไปได้ ฟังธรรมพระฟังเทศพระบอกว่าต้องใส่บาตรต้องทำบุญ ก็ใส่บาตรทำบุญเป็นการใหญ่ นะเพราะเราก็แก่เฒ่าแล้วอีก ไม่นานนักเราก็จะต้องตาย ต้องทำบุญไว้ให้ดีจะได้ไปสวรรค์ เพราะฉะนั้นไอ้กิเลสคือความอยากของเขาไม่ได้เห็นขัดขวางอะไรเลย จึงไม่เป็นนิวรณ์ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับจะถึงฐานะเป็นนิวรณ์ก็ต่อเมื่อ เราบำเพ็ญกุศลเกี่ยวกับฌาน ไม่ใช่ให้ทานรักษาศีล แต่เกี่ยวกับฌานและไอ้กิเลสพวกนี้ อย่างกามราคะนะอยากไปสวรรค์ในเมืองกามราคะนะ แต่มีกามราคะครอบงำนะครับ ไม่อาจปฏิบัติฌานได้โดยสะดวกเลย ฌานนั้นสำเร็จได้ยากเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นนิวรณ์ก็ในเวลาที่เราบำเพ็ญฌาน กามราคะนี่อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ท่านจึงเหน็บมาอีก กลางกั้นกุศลที่เป็นไปเกี่ยวกับฌานเป็นต้น คำว่าเป็นต้นเนี่ยก็ยังมีตามมาอีกไง นะมรรค ฌานวิปัสสนาและมรรค กลางกั้นกุศลสามอย่าง รายละเอียดยังมีแต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก็พอนะ เพราะว่ารายละเอียดที่ว่ายังมีนะครับ มีอยู่ในที่ไหนนะครับผมก็ไม่เคยทราบเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นต้องให้ได้รายละเอียดมาก่อนแล้วค่อยมาอธิบายเอาทีหลัง ทรงกำหนดหมวดกิเลสเหล่านี้ไว้เป็นหมวดหนึ่งต่างหากตรัสเรียกว่านิวรณ์อย่างนี้เป็นต้น ส่วนกิเลส10เหล่านั้นไม่มีอาการพิเศษอย่างนั้น เกิดขึ้นแล้วก็สักแต่ว่าทำจิตให้ลำบากหรือเบียดเบียนจิตล้วนๆเท่านั้นไม่มีอาการพิเศษในการทำให้ลำบาก จึงทรงกำหนดไว้เป็นหมวดหนึ่งตรัสเรียกตรงๆตามสภาวะเท่าที่มีว่ากิเลส เป็นอย่างนี้ เท่านั้นนั่นเที่ยวได้แก่ธรรม10อย่างมีโลภะเป็นต้น อันมีวจนัตถะความหมายของคำตามที่ได้กล่าวแล้ว ในปริเฉทที่สองนั้น ส่วนในอรรถกถาทั้งหลายเรียกธรรม10อย่างเหล่านี้ว่ากิเลสวัตถุ เพราะธรรมเหล่านี้เป็นเพียงกิเลส เป็นกิเลสเพราะเป็นเหตุให้จิตลำบากเดือดร้อนด้วยเป็นวัตถุคือเป็นที่ตั้งอาศัยของสัตว์ทั้งหลายผู้ยังไม่สิ้นอาสวะด้วย ความว่ากิเลสหมวดนี้จะเรียกว่ากิเลสเท่านั้นก็ได้จะเรียกว่ากิเลสวัตถุก็ได้เลย แม้ว่าคำว่าวัตถุจะมีคำแปลเกี่ยวก็เป็นที่ตั้งอาศัยของสัตว์ทั้งหลาย กิเลสเป็นที่ตั้งอาศัยของสัตว์ทั้งหลายจริงๆนะไม่ว่าจะ ทำกุศลไม่ว่าจะทำอกุศลไม่ว่า กุศลนั้นจะเป็นกุศลอย่างต่ำอย่างกลางอย่างประณีตอะไรนะครับก็ปรารภถึงกิเลสทั้งนั้นนะหรือว่ากิเลสชักพาให้เป็นไปทั้งนั้น เราไปเข้ากรรมฐานเจริญวิปัสสนา ถ้าเราเป็นคนไม่มีกิเลสเราจะทำไหม นั่นสิก็เพราะกิเลสเห็นไหมกิเลสสนับสนุน ให้ไปประพฤติปฏิบัติอย่างนั้น คือพิจารณาเห็นโทษของกิเลสเป็นเหตุให้เราวนเวียนอยู่ในวัฏทุกข์ ก็ปรารภถึงความ เป็นอย่างนี้ของกิเลสแล้วก็เลยไปปฏิบัติเพื่อละกิเลส ก็เรียกว่ากิเลสเป็นปัจจัยนั่นเองให้มีการ ปฏิบัติเพราะฉะนั้นวิปัสสนาทั้งหลายที่เกิดขึ้นนะ อย่าเข้าใจว่าไม่มีกิเลสเป็นปัจจัยนะมีกิเลสเป็นปัจจัย ลองไม่มีกิเลสเนี่ยก็ไม่ทราบว่าจะปฏิบัติไปทำไม ถ้าไม่มีกิเลสไม่ปฏิบัติทำไมยังมองไม่ออกลำบากนะต้องไปสำรวมตาสำรวมหู สำรวมทวารทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่กิจที่ทำได้ง่ายเลย ต้องอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันต้องทำความรู้ว่าเป็นนามเป็นรูปให้ได้เกิดสารพัดก็ไม่ทราบไปปฏิบัติทำไมถ้าเป็นคนไม่มีกิเลส อ่านหนังสือพิมพ์เล่นนกเขาอะไรไปยังดีกว่า อ่านหนังสือพิมพ์เล่นนกเขามันก็ต้องมีกิเลสนะไม่ใช่ <laughs> คนไม่มีกิเลสท่านจะไม่ทำกิจเลวไหลอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นพระอรหันต์จึงไม่มีการปรารภปฏิปทาเพื่อละกิเลสอะไรอะไรทั้งสิ้น เพราะกิเลสไม่มี เป็นอย่างนี้ โดยเหตุนั้นเราไปปฏิบัตินะเราเจริญอธิกุศลอย่างนั้นนั่นอธิกุศลของเราก็มีกิเลสเป็นปัจจัยนั่นแหละ ไม่ใช่ไม่มีเป็นปัจจัยบางคนเข้าใจว่า ถ้ากิเลสเป็นปัจจัยก็เช่นอย่างนี้อยากไปสวรรค์จึงทำบุญ ไอ้ความอยากเป็นกิเลสเนี่ย บุญคือ การใส่บาตรเป็นต้นนะครับมีกิเลสเป็นปัจจัยเข้าใจคับแคบอยู่เพียงแค่นี้ ขอให้ทราบว่ากุศลทุกอย่างเลยยกเว้นโลกุตระกุศลล้วนมีกิเลสเป็นปัจจัย ขณะปฏิบัติออกจากทุกข์ เจริญวิปัสสนา กุศลแม้ยอดเยี่ยมกุศลนั้นมีกิเลสเป็นปัจจัยนั่นแหละ เพราะเป็นไปในจิตสันดานของคนมีกิเลส เรียกทำ10 อย่างเหล่านี้ว่ากิเลสเฉยๆก็ได้นะครับกิเลสวัตถุก็ได้ เหมือนที่เราเรียก บุญกิริยาวัตถุนั่นแหละจะเรียกบุญกิริยาเฉยๆก็ได้จะเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุก็ได้ฉันใดฉันนั้น ถามว่าถีนะและมิทะแม้ว่าเป็นสภาวะธรรมคนละอย่าง ถึงกระนั้นก็เป็นธรรมชาติที่ต้องเกิดร่วมกันเสมอไม่มีการเกิดแยกกันมิใช่หรือ ในหมวดนิวรณ์ก็ตัดธรรมสองอย่างนี้โดยเป็นนิวรณ์ข้อเดียวกันว่าถีนมิทธนิวรณ์ เพราะเหตุไรในหมวดกิเลส10นี้จึงตัดเฉพาะถีนะเท่านั้นว่าเป็นกิเลสอย่างหนึ่ง ไม่ได้ตัดรวมถีนะมิทะเข้าไว้ด้วย นะอย่างใน หมวดนิวรณ์นะครับ เวลาพูดถึงนิวรณ์ข้อนี้ก็จะพูดถึงตัวธรรมะสองตัวถีนะมิทะนิวรณ์ เป็นนิวรณ์ข้อเดียวกันก็จริงแต่ตัวธรรมะสองตัวถีนะตัวหนึ่งมิทะตัวหนึ่ง ในกิเลส10ทำไมถึงไม่เป็นอย่างนี้ เฉพาะถีนะเท่านั้นเองเป็นกิเลสมิทะไม่เป็นมันเพราะอะไร ท่านเบอร์พลิกไปหน้าต้นๆซะก่อนนะครับเพราะท่านอาจจะลืมมาแล้วนะฮะว่ากิเลส10ก็มีอะไรกันบ้างท่านพูดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หน้าไหน ต้องแรกเลยอกุศลสังคหะหน้า3หน้า4แต่นะมาถึงหน้า4กิเลส10คือโลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิวิจิกิจฉาถีนะนี่ไง นะครับไม่มีมิทะ อุทธัจจะ ไม่มีกุกุจจะนะอหิริกะและอโนตตปะนะ ขอแกล้งถามให้ท่าน สมองวุ่นวายเอาอย่างนี้นะครับ ในกิเลส10นะครับอุทธัจจะก็เป็นกิเลสแต่ว่าในนิวรณ์นะ พอพูดถึงอุทธัจจะจะต้องมีกุกุจจะพ่วงเข้ามา ซึ่งได้กล่าวถึงเหตุผลไปแล้วว่าทำไมจะต้องมาจัดเป็นนิวรณ์ข้อเดียวกัน ว่าอุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์ ขอถามอีกทีอันนี้อาจจะเป็นเพียงความจำเท่านั้นก็ได้ ทำไมต้องมาคู่กับอุทธัจจะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันนะ ในที่ใดมีกุกุจจะในที่นั้นมีอุทธัจจะแน่นอนเพราะอุทธัจจะเป็นกิเลสที่ คอยเกิดสมทบ เป็นอย่างนี้ แต่ในที่ใดมีอุทธัจจะในที่นั้นไม่มีกุกุจจะ เป็นอย่างนี้ไหม ถูกนะ เพราะกุกุจจะไม่ใช่ อกุศลเจตสิกที่เป็นสาธารณะอุทธัจจะเท่านั้นเป็นสาธารณะ เพราะฉะนั้นในที่ใด มีอุทธัจจะในที่นั้นไม่จำเป็นต้องมีกุกุจจะความหงุดหงิดรำคาญใจ แต่ถ้ามีกุกุจจะแน่นอนว่าจะต้องมีอุทธัจจะ เวลาตัดเป็นนิวรณ์ทำไมไม่แยกเป็นคนละข้อ เพราะในเมื่ออุทธัจจะไม่จำเป็นว่าจะต้องมีกุกุจจะตามมา กลับมารวมข้อเดียวกัน พอมาเป็นกิเลสเอาเฉพาะอุทธัจจะเท่านั้นไม่เอากุกุจจะ ทีนี้ที่แถมนั่นก็คือว่าทำไมต้อง ในนิวรณ์นะครับ ทำไมจะต้องมารวมเข้าไว้เป็นนิวรณ์ข้อเดียวกันว่าอุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์ นี่แหละ นิวรณ์เนี่ย เป็นกิเลสแสดงสำหรับคนเจริญฌานจริงๆ เพราะนิวรณ์เป็นกิเลสกลางกั้น กุศลคือ ก่อนนะครับเป็นสำคัญ คนเจริญสมาธิ ประสงค์ที่จะให้จิตสงบระงับ เมื่อเป็นเช่นนี้ พอเวลาเกิดความฟุ้งซ่าน อะไรจะตามความฟุ้งซ่านมา ก็ความหงุดหงิดรำคาญหน่อย นะความหงุดหงิดรำคาญก็คือว่าแหมเอาแต่ฟุ้งเอาแต่ฟุ้งมันน่ารำคาญ ไอ้รำคาญรำคาญคือกุกกุจจะ ถ้าเราหวังสมาธิแล้วคอยแต่จะเกิดอุทธัจจะแน่นอนว่าจะต้องมีกุกุจจะตามมาห้ามไม่ได้หรอก แต่ถ้าหากว่าเป็นพระอนาคามี ละโทสะได้พวกบริวารของโทสะก็ถูกละไป กุกุจจะความหงุดหงิดรำคาญจะต้องเกิดร่วมกับโทสะ เมื่อไม่มีโทสะเป็นมูลไอ้กุกุจจะก็ไม่อาจจะมีได้ โดยเหตุนั้นนิวรณ์ของพระอนาคามีข้อนี้จึงเหลือแต่อุทธัจจะอย่างเดียวไม่มีกุกุจจะ นี่เป็นอย่างนี้นะซึ่งท่านจะพบต่อไปในปริเฉทหลังๆ ทีนี้ เกี่ยวกับถีนะนะครับก็น่าจะดึงมิทะเข้ามานะครับ ปรากฏมีแต่ถีนะอย่างเดียวเท่านั้นจัดเป็นกิเลสเนื่องอยู่ในกิเลส10ตอบว่าพระทรงเพ่งเฉพาะจิตเป็นสำคัญ ไม่ได้เพ่งถึงเจตสิกด้วยเพราะบอกว่า เป็นเหตุให้จิตลำบากเพ่งตรงนี้เป็นสำคัญนะครับ ไม่ทรงเพ่งถึงเจตสิกด้วย เกี่ยวกับธรรมเหล่านี้เป็นเหตุลำบากแห่งจิตเพราะฉะนั้นจึงตรัสเฉพาะถีนะอันเป็นความหดหู่ท้อถอยจากการงานแห่งจิตไว้เท่านั้น ไม่ตรัสรวมมิทะอันเป็นความหดหู่ท้อถอยจากการงานแห่งเจตสิกเข้าไว้ด้วย ถีนะเป็นความหดหู่ของจิต มิทะเป็นความหดหู่ของเจตสิก หดหู่ในที่นี้ก็คือท้อถอยจากการงาน ความคร้านนั่นเอง แม้ว่ามิทะนั้นเป็นไปไม่พรากไปจากถีนะก็ตาม โดยเป็นพระเทศนาที่อนุโลมตามอัธยาศัยแห่งเวไนยสัตว์นั่นเทียว พอท่านอธิบายเป็นเทศนาอนุโลมตามอัธยาศัยอย่างนี้นะผมผู้บรรยายก็โล่งอกไปนะ โล่งอกมันไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากเนี่ยเอาเป็นว่าอนุโลมตามอัธยาศัยเวไนยสัตว์ นะตรัสถีนะไว้อย่างเดียวไม่เอามิทะด้วยเพ่งถึงจิตเป็นสำคัญ คล้ายๆกับว่าถ้าหากว่าพ่วงมิทะเข้ามาด้วยมันก็จะเป็นคำพูดที่ ฟุ่มเฟือย มากไปเปล่าๆอะไรทำนองนั้น แต่ยังไงก็ตาม ขณะที่มีถีนะขณะนั้นต้องมีมิทธะด้วยเพราะว่าสองอย่างนี้ไม่เคยเป็นไปแยกกัน ถีนะมีในที่ไหนมิทธะก็มีในที่นั้นมิทธะมีในที่ไหน ถีนะก็มีในที่นั้นเช่นเดียวกับหิริโอตตัปปะนั่นแหละ อธิบายคำพูดที่เหลือคำว่าทรงประสงค์เอาตัณหาไปที่หน้าสี่อีกทีเถอะนะครับ พอพูดกิเลส10จบลงนะครับก็บอกว่าก็ในบรรดาอาสวะเป็นต้นเหล่านี้ทรงประสงค์เอาตัณหาที่มีกามและภวะคือภพนั้นเป็นที่ตั้งอาศัยโดยชื่อว่ากามและภวะ หมายความว่าคำว่ากามและภวะนั้นเป็นชื่อของตัณหานั่นเอง ทิฏฐิที่เป็นไปโดยอาการนั้นนั่นเองตรัสเรียกว่าศีลปตะปรามาสะอีทังสัจจาภินิเวสะอัตตวาทะ ศีลปตะปรามาสะคืออะไร ตัวสภาวธรรมทิฏฐิมิจฉาทิฏฐินั่นแหละ อีทังสัจจาภินิเวสะได้ก็ทิฏฐินั่นแหละอัตตวาทะก็ทิฏฐินั่นแหละหมายความว่าอย่างนั้นเอากรณี พลิกกลับมาที่หน้า28ตามเดิม หน้า29จะนะ อธิบายคำพูดที่เหลือคำว่าทรงประสงค์เอาตัณหาที่มีกามและภวะคือภพนั่นเป็นที่ตั้งอาศัยโดยชื่อว่ากามและภวะ ความว่าทรงประสงค์เอาตัณหาที่มีกามและภพรูปภพอรูปภพนั่นเป็นที่ตั้งอาศัย คือเป็นอารมณ์โดยชื่อว่ากามและภวะ คือโดยชื่อว่ากามาสวะเห็นไหมในบรรดาอาสวะสี่ มีอะไรบ้างกามาสวะภวาสวะทิฏฐาสวะอวิชชาสวะ เพราะฉะนั้นในอาสวะสี่นะครับกามาสวะก็คือกามตัณหานั่นเองภวาสวะก็คือภวะตัณหานั่นเอง เพราะบอกว่าทรงประสงค์เอาตัณหาไง เกิดมีกามเป็นอารมณ์ก็เลยเรียกว่ากามาสวะไปถึงฐานะเป็นอาสวะ เกิดมีภวะคือภพเป็นอารมณ์ก็ได้ชื่อว่าภวาสวะไปในหมวดอาสวะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ในโอคะก็มีอีก โอคะเนี่ยนะครับก็ทำนองอาสวะเนี่ยมีสี่เหมือนกันกาโมคะภโวคะ ทิฏโถคะอวิชโชคะ กาโมคะก็คือกามตัณหานั่นแหละ พระโอคะก็คือภวะตัณหานั่นแหละนี่นะครับที่เหลือเท่านั้นเองที่ไม่ใช่ตัณหาทิฏฐิทิฏโถคะก็เป็นทิฏฐิ อวิชโชคะก็เป็นโมหะ โดยชื่อว่ากามโยคะอีก ในบรรดาหมวดโยคะสี่ กามโยคะภวโยคะ ขยายความว่าคำว่ากามที่ปรากฏในหมวดต่างๆเหล่านี้หมายเอาตัณหาที่มีกามคือกามาวจรธรรมเป็นอารมณ์ ก็เลยได้ชื่อว่ากามาสวะกามโมคะเป็นต้นไป คำว่าภวะในหมวดต่างๆเหล่านี้หมายเอาตัณหาที่มีภวะคือรูปฌานอรูปฌาน และขันธ์ที่บังเกิดเพราะรูปฌานอรูปฌานนั้นเป็นอารมณ์ นะกำลังได้ฌานอยู่ ยินดีในฌาน พอตายปั๊บก็ได้ขันธ์บังเกิดในรูปภพอรูปภพก็ยินดีในขันธ์ที่ได้นั่นอีก ไอ้ความยินดีนั้นคือภวตัณหา ถึงฐานะเป็นอาสวะเขาก็เรียกว่าภวาสวะไปถึงฐานะเป็นโอคะก็เรียกว่าเป็นภวะโอคะไปอย่างนี้เป็นต้น คำว่าทิฏฐิที่เป็นไปโดยอาการนั้นคือธรรมที่ตรัสเรียกว่าศีลปตปรามาสะก็ดี ที่เรียกว่าอิทังสัจจาภินิเวสะก็ดีที่เรียกว่าอัตตวาทะก็ดีด้วยเป็นทิฏฐิด้วยกัน ศีลปตปรามาสะก็อยู่ในพวกคันถะไง อภิชฌากายคันถะพยาปาทะกายคันถะ เร็วก็ ศีลปตะปรามาสะกายคันถะอิทังสัจจาภินิเวสะกายคันถะ กายคันถะผูกสัตว์ให้ติด ภพต่อภพผูกจุติเข้าไว้กับปฏิสนธิ พอปฏิสนธิแล้วขันธ์ก็เป็นไปจุติอีกและก็ไม่ ขาด เพียงแค่นั้น ยังมีปฏิสนธิต่อไปอีกใครผูก ให้ ปฏิสนธิในภพใหม่ก็จุติที่หมดไปได้ในภพเก่าต่อไปกิเลสที่เรียกว่าคันธะนี่เองนี่อย่างนี้เป็นต้น ในที่นั้นจะพบว่ามีศีลปตปรามาสะ กายคันธะอีทางสัจจาภินิเวสกายคันธะ คันธะสองตัวนี้เป็นชื่อของทิฏฐินั่นเอง อยากจะถามความรู้เดิมสักนิดเนี่ยนึกขึ้นมาได้อีก คือว่าบางคนนะ สำคัญผิดนะ ว่ารักษาศีลอย่างเดียวก็ถึงนิพพานได้ไม่ต้องไปทำอะไรมาก พระคุณเจ้าบางรูปก็สนับสนุนความคิดเห็นนี้ โดยอ้างถึงอานิสงส์ของศีลเวลาเราสมาทานศีลแต่ละทีพระจะย้ำถึงอานิสงส์ให้ฟังว่าสีเลนะนิพพุติงยันติจะถึงนิพพุติคือพระนิพพานได้ก็เพราะศีล เห็นไหมว่างั้นนะเพราะฉะนั้นรักษาศีลอย่างเดียวก็ถึงนิพพานได้ เรียกว่าเราเรียนแล้วเราก็เกิดมิจฉาทิฏฐิ เพราะฉะนั้นเรารักษาศีลของเราไป ด้วยหวังว่าศีลนี้จะเป็นเหตุให้ถึงนิพพานได้ศีลของเรานั้นเป็นศีลปตปรามาสใช่หรือไม่ใช่นะใช่ก็มีไม่ใช่ก็มีเอาไงดี มันไม่ใช่กรณีที่จะออกเสียงเอาส่วนมากนะ <laughs> มันเรื่องของสภาวะธรรม <laughs> ทำไงดีนะ ศีลห้าของเราที่เรารักษานะด้วยความสำคัญผิดอันนี้คือศีลปตปรามาสใช่หรือไม่ ไม่ใช่ ศีลปตปรามาสเป็นธรรมที่ควร ละแต่ศีลห้าศีลแปดหรือศีลอะไรเป็นธรรมที่ควรเจริญ ศีลไม่ใช่ ศีลปตปรามาสไอ้ความเห็นผิดเกี่ยวกับศีลน่ะนั่นคือตัวศีลปตปรามาส ศีลเป็นของดีเพราะปรากฏว่าฟังธรรมมากเข้าเกิดความรู้ความเข้าใจมากขึ้นเอ๊ะไม่ใช่ศีลนี่จะอย่างเดียวเป็นเหตุให้ถึงนิพพานได้นะมันต้องอาศัยสมาธิอาศัยปัญญาอีก อย่างนี้นะครับไอ้ความเข้าใจผิดอันนั้นก็หมดไปแต่เราก็ยังรักษาศีลอยู่เห็นไหม ถ้าหากว่าศีลเป็นศีลปตปรามาส เราละแล้วเราก็ไม่มีศีลนะดิคราวนี้ มันเป็นของที่ควรละนะ ท่านเห็นว่าศีลห้าท่านเป็นศีลปตปรามาสเพราะฉะนั้นอย่ามีมันเลยมันดีอะไรไม่มีศีล ต้องละความเข้าใจผิด ความเข้าใจผิดนี้ปรารภเอาศีลและวัด เป็นอารมณ์ก็เลยเรียกว่าศีลปตปรามาสไปก็เท่านั้นเอง ปรามาสะนะความยึดมั่นและความยึดถือโดยประการอื่นเนี่ยชื่อมันก็เป็นบอกอยู่แล้วว่าเป็น สภาวะของทิฏฐิ อีทังสัจจาภินิเวสะก็เหมือนกันนี่ตอนนั้นจริงนะอื่นจากนี้ไม่จริงส่วนมากจะเป็นทิฏฐิของ เจ้าลัทธิ ลูกศิษย์ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยยืนยันหัวชนฝาอย่างนี้ นะแต่ตัวอาจารย์น่ะดีตัวดีเลย อย่าง ท่านนิครนนาถบุตรท่านก็ยืนยันเอาความเห็นของท่านนี่แหละถูกต้อง เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเข้าไปหาพระสมณะโคดมผู้นั้นอีกจะเข้าไปหาเพื่อประโยชน์อะไร เรามีปัญญารู้ของจริงรู้สัจธรรมอยู่แล้ว ประโยชน์อะไรด้วยการเข้าไปเฝ้าพระสมณะโคดมผู้นั้นเรา ก็เลยไม่ไปหานี่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับอิสังสัจจาภินิเวสะนี่แหละจริงอยู่แล้วนี่ อัตตวาทะนะอยู่ปรากฏอยู่ในหมวดไหนอัตตวาทะขอถามนิดหนึ่ง หาอุปาทาน อัตวาทุปาทานในอุปาทานสี่ กามุปาทานทิฏฐุปาทานศีลปตุปาทานอัตวาทุปาทาน ศีลปตะ ปรามาสะนะครับมี ปรากฏอยู่ในหลายหมวดนะอีทาง ศีลปตะปรามาสะกายคันธะปรากฏอยู่ในคันธะ นะก็มี แล้วก็สังโยชน์ก็มีเห็นไหมครับศีลปตะปรามาสะสังโยชน์ นะแล้วก็มาในอุปาทานอีกศีลปตุปาทานนี่อย่างนี้นะครับ เปลี่ยนจากเป็นสังโยชน์เป็นต้นมาเป็นอุปาทานเสียเท่านั้นก็เลยเรียกว่าศีลปตุปาทานไป ทีนี้อัตวาทะในเข้าหมวดเดียวเท่านั้นคืออุปาทานเรียกว่าอัตวาทุปาทาน พวกนี้ล้วนเป็นชื่อของทิฏฐิทั้งนั้นเลยนะครับ ท่านบอกว่า ต่างกันด้วยอาการที่เป็นไปและอารมณ์ดังกล่าวแล้วเท่านั้นอันเป็นเหตุให้ทิฏฐิเหล่านี้มีชื่อต่างกันชนิเล ปรารภอารมณ์อย่างนี้ก็ได้ชื่ออย่างนี้ไปมีอาการเป็นไปอย่างนี้ก็ได้ชื่ออย่างนี้ไปแต่ว่าตัวสภาวะก็ทิฏฐินั่นเอง แสดงว่าทิฏฐิเนี่ยมีหลายบทบาทเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พากันสัก